สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอนนี่ที่ดินดีมีเงินซื้อซื้อซื้อนะคะ อย่าลืมว่าซื้อกับเจ้าของที่โดยตรง โดยไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณี ท่านผู้ชมคะ วันนี้แอนนี่พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ที่ดินแปลงสวยนะคะ ต้องบอกว่าสวยมากๆเลย ตรงนี้นะคะอยู่ติดตีนเขาเลย แล้วพื้นที่เนี่ยอยู่ติดถนนลาดยางนะคะ เดี๋ยวให้แพนกล้องแพนไปให้ดูนะคะว่าตรงนี้ค่ะอยู่ติดกับถนนลาดยางเลยนะคะ นะเดี๋ยวอันนี้จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่โซนไหนนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยให้ดูคร่าวๆก่อนว่าพื้นที่ในนี้นะคะ แปลงที่เราต้องการขายเนี่ยมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะเป็นพื้นเป็นที่ดินที่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้วย คือมีบ้านมีบ้านแฝดอยู่สองหลังนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา สิบแปด ล้านนะคะ แล้วก็ในพื้นที่เนี่ยมีผลไม้มีมะยงชิดอยู่ประมาณร้อยกว่าต้น เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของที่ดินกันนะคะ คุณพี่สวัยสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะถามคุณพี่สวัยก่อนว่าพื้นที่โฉนด
โฉนดมันมีอยู่ไร่ครึ่ง
โฉนดอยู่ไร่ครึ่ง
อ่า
แล้วพื้นที่ที่เหลือ
ส่วนที่เหลืออยู่ในแนวรั้วที่เราดูแลอยู่มา สี่สิบห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หน้าหน้ากว้างติดถนนเมนเนี่ยยาวร้อยแปดสิบเมตร ลึกไปหกสิบเมตร อ่า ด้านหลังก็ร้อยแปดสิบเมตร
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา
ด้านตะวันตกก็หกสิบ
เดี๋ยวเรามาเดินดูพื้นที่โดยรอบกัน เดี๋ยวให้ให้แพนดูพื้นที่โดยรอบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ติดถนนลาดยางเนาะ
ติดถนนลาดยางครับ
พื้นที่สวยมากทำไว้อย่างเป็นระเบียบค่ะดูนะคะ ปลูกมะยงชิดเป็นแนวนะคะ แล้วก็ ดูสะอาดตาแล้วก็ร่มรื่นเลยแหละ เหมาะสำหรับซื้อไว้อยู่อาศัยหรือว่าทำบ้านพักตากอากาศนะคะ อันนี้ให้ให้ให้ผลผลิตอยู่ทุกปีเลยใช่ไหมคะพี่
ปีครับทุกปีครับ
ก็เหมือนกับว่าได้บ้านด้วยได้ได้ผลไม้ในนี้ด้วย อันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดนะท่านผู้ชม พื้นที่ทั้งหมดคือ เดินแนวนี้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้ ด้านลึกนี่คือติดตีนเขาเลยใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ รวมทั้งหมดแล้วที่อยู่ในพื้นที่เขตเขตบ้านของเราเนี่ย พื้นที่ประมาณเจ็ดไร่
เจ็ดไร่เจ็ดไร่
ประมาณเจ็ดไร่นะคะท่านผู้ชมราคาขายอยู่ที่ สิบแปด ล้านบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็มีมะยงชิดอยู่ในนี้ประมาณร้อยต้นนะคะ ให้ผลผลิตแล้วทุกต้น ตีนเขาเลยนะคะเนี่ยที่เราเห็นเดี๋ยวเราจะเดินพาไปดูนะว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะยืนยืนให้ติดตีนเขาเลย แล้วก็ถ่ายลงไปว่าที่ติดถนนลาดยางด้านหลังติดเขานะคะ
ด้านหลังถนนมีถนนของ เขาเขาอยู่
อ่า นี่อันนี้นี่นี่เรากำลังเดินขึ้นขึ้นไปที่ตีนเขานะ
อันนี้เป็นไม้พยุงอีกแถวหนึ่ง
นี่คือไม้พยุงทั้งแถวเลยเนาะ
นะ
อยู่ในเขตบ้านเรา ท่านผู้ชม อันนี้อยากให้ให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามีความสวยนะคะ มีความสวยคือปลูกมะยงชิดไว้เป็นเป็นแบบว่าแนวขนานไปตรงกันทุกแถวนะคะ ให้ความโปร่งโล่งสบายมากๆ
ถ่ายลงไปเนี่ยมัน
เราอยู่บนเนินนะคะ ขนานไปกับถนนแบบนี้ พื้นที่ตรงนี้เจ็ดไร่นะคะท่านผู้ชม
เราเราเราอยู่ แล้วถ่ายด้านหลังบ้านเข้าไปด้วย คือถ้ารีวิวแบบนี้ คือด้านหลังเนี่ยมันเป็นถนนกั้นไม่ให้บุกรุกขึ้นไปนะ
ค่ะ ก็คือพื้นพื้นที่ของเราเจ็ดไร่ตรงนี้แหละ แล้วก็หลังจากแนวรั้วก็คือเป็นพื้นที่ที่เขาทำถนนขั้นระหว่าง
กั้นไว้
ข้างละขั้นระหว่างบ้านคนกับแนวเขานะคะ
ไม่ให้บุกรุก
เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้เราบุกรุกป่าเข้าไป อันนี้น่าจะเป็นโรงเก็บของใช่ไหมคะ
อันนี้คือจริงๆสมัยก่อนเป็นบ้านพักคนงานเดี๋ยวนี้กลายเป็นเก็บเครื่องมือตัดหญ้า
อ๋อ เก็บเครื่องมือเกษตรเนาะ
ครับ
น่ะท่านผู้ชมทุกอย่างพร้อมนะคะ ก็คือถ้าใครซื้อพื้นที่ดินผืนนี้ไปได้ที่ทั้งหมดเจ็ดไร่นะคะ แล้วก็ได้บ้านเป็นบ้านแฝดนะคะ แล้วก็มีโรงเก็บเอ่อเครื่องมือการเกษตรให้ด้วย
ถ้าด้านขวาไม่ต้องไปซูมเพราะ มันเป็นไม้ตัด
นะคะ สวยงามมากๆเลย นะ
มามันบุกรุกเข้ามาแต่ว่าดูให้ดูว่ามันเป็นรั้วเป็นรั้วหนามไปอยู่มุมโน้น
ค่ะ
นะฮะ
ท่านผู้ชม อ่า อันนี้อยากจะบอกว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมคะ จากที่เราเดินกันมาเนี่ยหน้าถนนนะติดติดติดถนนเนี่ยหน้ากว้างหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะ แล้วก็ด้านลึกเข้ามาเนี่ยหกสิบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้รั้วรอบขอบชิดเป็นแนวสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลย แล้วก็ อันนี้อยากจะบอกว่าตรงนี้พื้นที่เจ็ดไร่นะ พื้นที่โฉนดเนี่ยไร่กว่าๆแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้โดยรวมแล้วว่าเจ็ดไร่นะ พื้นที่ครอบครองมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายอ่ะเป็นพื้นที่มรดกนะ แล้วก็ตรงนี้เขาเสียภาษีดอกหญ้าอยู่เมื่อสมัยก่อนนะแต่แต่ตอนนี้
อ่าตอนนี้ อ่าขอขอขั้นภาษีดอกหญ้าเขาไม่ให้เสียแล้วครับ
ค่ะเข้าใจก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยปู่ย่าตายายเสียภาษีดอกหญ้ามาแต่สมัยนี้ก็คือว่าครอบครองเนี่ยคือเสีย ไม่ได้เสียภาษีดอกหญ้าแล้ว แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ครอบครองของเราเองนะไม่มีใครมาลุก แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดระหว่างที่เรากับที่เพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจพื้นที่ตรงนี้ พี่สวัยก็บอกแล้วว่าในพื้นที่นี้มีบ้านสองหลังนะ มีโรงเก็บอุปกรณ์การเกษตร แล้วก็มีผลไม้ก็คือมะยงชิดประมาณร้อยต้นนะคะ แล้วมะยงชิดในนี้คือสามารถที่จะ
ทุกปีเก็บได้
ออกผลผลิตให้ทุกปีนะคะ สามารถเก็บขายได้แล้วนะคะ แล้วก็มีแม่ค้ามารับซื้อ ตรงนี้มัน cover มากๆเลย ถ้าใครต้องการบ้านสวนแนวเกษตรนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแปลงนะที่น่าสนใจ แล้วก็อย่าลืม ถ้าสนใจโทรศัพท์มาหามาถามแอนนี่ที่เบอร์โทรข้างล่างคลิปนี้นะคะ ซื้อที่กับเจ้าของที่โดยตรงนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณี ถ้าใครสนใจสามารถโทรมาถามราคาหรือว่าต่อรองราคาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ